เล่นสไลเดอร์แล้ว อุ้ย เอา เอา อิช สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาช่องพังปีใหม่กะมีสินค้ามานำเสนอด้วยค่ะสิเป็นผ้าถุงค่ะลายสวยๆจากผืนแรกเลยนะคะนี่ราคานะคะราคาตามป้ายนะคะ ผืนแรกผืนหนึ่งผืนสองผืนสาม ผืนที่สี่ ผืนที่ห้า ผืนที่หก ผืนที่เจ็ดแล้วก็ผืนที่แปดนี้จะเป็นผ้าด้ายนะคะตามป้ายราคาเลยนะคะ ส่วน ผืนสีน้ำเงินนี้ จะเป็นผ้าไหมนะคะ ตามป้ายเลยค่ะป้าย นะคะ ผ้าไหมนี้จะมีอยู่3ลายนะคะ มีสีสวยๆทั้งนั้นเลย สนใจติดต่อเราได้นะคะที่ ID Line เฟซสมหรือเบอร์โทร 0982033802 นะคะ อันนี้คือผ้าไหมนะคะ3ผืนนี้ผ้าไหมค่ะ รีบจับจองกันได้เลยนะคะ จะเป็นเสื้อเป็นกระเป๋าเราก็มีนะคะ ถ้าท่านใดสนใจทักเข้ามาได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับเราช่องทางปีใหม่นะคะ อุ้ยเบิ่งสภาพลูกสาวเด้อค่ะนี่ <laughs> ฝนตกแห้งพ่อกับแม่มาตะบ้านน้องดาวกลับมาเห็นสภาพแม่ <laughs> สุดยอด จังได้สิล้างออก เจอ ฝนสาดค่ะมึงจืดหมดเลย เอ้ยมอมแมมเลย อีหนูมอมแมมแท้ มันแม่นปีใหม่บ่นี่เหรอ เอ้ย สาวสวย เปียกขี้โคลน เอ๊ะ มึงเอาบ่ได้เลย <laughs> วาย ปวดอะมีการเอาไม้เหน็บขาอีก <laughs> ด้าไปเล่นเป็นหมู่เนี่ยด้าบ่มีหมู่เล่น ด้าเอ้ย มาเล่นเป็นหมู่ปีใหม่เนี่ยว้าย ฝนตกไปเล่นใส่บ่ได้แม่ตายก็ยืน อยู่ในเถิบค่ะ แม่ตายบ่กินหญ้าเลย โอ้เฮ้ย หนีบไว้เฮ็ดหยังก็ว่าใหม่หนีบไว้เฮ็ดหยังก็ว่า ไปเลยแม่ย่าแม่ย่าเข้าไป ไปแม่ย่า ไปเล่นน้ำปีใหม่เร็ว เอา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 พุ่นพุ่น มาแต่ทางไหนอีกแล้วบัดนี้เอาเอา เฮ้ย เอา เลอะหมดเลย มีทางได้บวกเล่นดีคักพุ่น <laughs> เล่นออกกาลังตะลูดเอาดิโอ้ยเอาไม้จิ้มเขียว <laughs> เหน็บเขียวไว้ก็ฟ้อง ตั้งท่าเฮ็ดอีหยังจังซั่น เอาเล่นสไลเดอร์เบิ่งเร็วๆ บุย กางขาตุดปาดตุด จังได๋สิล้างออกเนาะผู้ถูสิบ่เมื่อยปะโทติบัดนี้ โอ้ยอยากมาเห็นอยากมาอยู่ท่านตอนเล่นน้ำฝนได้เนาะ อยากถ่ายให้แม่ๆเบิ่งตอนเล่นคือสิเล่นคักโพดนี่ กลับมาจากบ้านน้องดาวสภาพลูกสาว เบิ่งเอาก็บ่ได้ พู้นเพิ่นคันเพิ่นเล่นตมแล้วเพิ่นคันพู้นพู้น บ่ได้ปล่อยไปเล่นคู่กันกับอุ้มบุญเนาะ อุ้มบุญก็บ่แม่นเล่นตมน่ะติ เล่นสไลเดอร์แล้ว อุ้ย เอาเอาอิช ถ้ามีอุ้มบุญนำก็สิเล่นม่วนคัก วันนี้เป็นวันของเขานะคะ ปีนซ้ายปีนขวา เอาคักๆ ถูคักๆโอบไว้ สิล้างออกบ่น้อบัดนี้น้อเมื่อยแทนคนถูเด้บัดนี้ <laughs> ปีใหม่บอกหนูรอโอกาสนี้มานานแล้วแม่ วันที่ฝนตกหนูชอบมากเลย เพราะว่าหนูได้เล่นน้ำฝน แล้วก็ได้เล่นขี้โคลนด้วย ขัดผิวค่ะขัดผิว <laughs> ขออีกจักเที่ยก่อนค่ะว่า เละตุ้มเป๊ะเลย เออ เอาละ เห็นแต่หน่วยตาค่ะ เห็นหน่วยตาขาวหลาย เบิ่งเหลียกตาใส่ <laughs> เหลียกตาไว้ เหลียกตาไว้จังแนมเห็นหน่วยตา มองเห็นแต่ลูกกระตานะคะ เอ้ยเชื่อ ขัดผิวบัดนี้ไปอาบน้ำออกดำปึ๊ดเลยเด้อค่ะบัดนี้เพราะว่าเขาเล่นขี้โคลน ถ้ามีเปลือกโดน มาต้มหดนี่โอ้ยแห้งดำแห้ง เราเฮ็ดให้เขาผิวเขาชุ่มชื้นเลยค่ะ เปลือกโดน เขาถากเอาเปลือกมาต้ม แล้วก็อาบให้ เป็น อะไรนะเขาเรียก ร่างกายแข็งแรงด้วยเปลือกโดนให้ชุ่มฉ่ำ ให้ผิวชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น ให้มีแห้งกระปีกระเป๋า ตัวก็ดำดี บ่ทันมั่นใจปานใดค่ะวะเอาอีกจักรอบก่อน บอกด้านบนยังไม่ติดเลยแม่ด้านบนยังไม่เปียกโคลนเลย เอาที่สบายใจเลยลูกเอ้ย ไหนๆวันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนแล้วอยู่บ้านทั้งวันแหละเอาเลย ฝนตกทั้งวันเลย ส่วนแม่ต่ายเราก็เล่นดินแห้งนะคะ ส่วนลูกสาวนี้เล่นขี้โคลน โอ้ <laughs> บัดไปหาหมูดาวคือบ่ตดใส่หน้าหมูดาวจังซี่แน่นะหึ มึงบ่กล้าตดใส่น้องติ เดี๋ยวฝนก็สาดเข้ามาอีก ฝนตกเดี๋ยวก็สาดเข้ามาเดี๋ยวก็เปียกเดี๋ยวก็ได้เล่นอีก เอาให้ชุ่มฉ่ำไปเลย มาแล้วฝนตกมาแรงแล้ว ฝนพัวข้างหลังบ่ติดเขาวะ เอาวิธีเฮ็ดให้ติดข้างบนเอา โอ้ยลมก็แรงค่ะ ทำพ่อแต่มันสาดเข้ามาแล้วมันลมแห้งค่ะ ฝนก็เลยสาดเข้ามาหาน้องปีใหม่ได้ แรงสินอนหม่องใดละบาดเทื่อนี้เปียกหมดแล้ว บ่นอน